นี่เลยค่ะทุกคน หนังไก่เขย่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทค่ะ เราเราก็จะมาพิสูจน์ในวันนี้แหละว่า มันจะเป็นเหมือนที่เราเห็นในคลิปหรือเปล่า อืม อุ้ยแล้วหนังไก่กรอบเนี่ย คือ เราอะเห็นว่ามีรสชาติเยอะมาก เยอะแบบโอ้โห เนี่ยเขาก็เป็นหนังไก่เขย่า เขาเขย่านิดนึงโอ้ดูดู น่ากินป่ะน่ากินป่ะ ชิม สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบุมบีมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียนพาชิมกันอีกแล้วนะคะและในวันนี้นะคะของที่บุมบีมจะมาพาชิมก็คือ นี่เลยค่ะทุกคน หนังไก่เขย่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเหมือนเช่นเดิมนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปแกะกล่องนะคะฝากทุกคนนะคะช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุมบีมด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องของบุมบีมนะคะช่วยกด subscribe ด้วยนะเราจะได้หาของกินอร่อยๆมารีวิวอีกเรื่อยๆนะคะทุกคนกดแล้วหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องพร้อมกันเลยค่ะก่อนที่จะไปแกะกล่องกันนะคะทุกคนขอเมาส์ก่อนแล้วกัน คือเราอะเห็นหนังไก่เขย่าเนี่ยคือโอ้โหทุกคน เรียกว่าตอกตอกเออคือมีคนกินเยอะมากแล้วเขาก็คือขายดีขายดีมาก แล้วเราก็แบบเฮ้ยไปนั่งดูคลิป โดนทาสการตลาดตกต่างหากเออคือแบบไปนั่งดูแล้วแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าเขาดูน่ากินจังเลยแล้วก็สินค้าเขาก็ดูดูน่ากินอะแล้วก็คนมารีวิวก็ ดูกินอร่อยอะทุกคนเออเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ เราจะต้องมาลองชิมแล้วเพราะเราก็อยากกินกัน <laughs> ว่าความแบบไปนั่งไถตอกๆแล้วก็แบบเฮ้ย อยากกินอะอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมารีวิวในวันนี้เลยจ้าซึ่งหนังไก่เขย่าที่เราซื้อมานี้นะคะก็คือขนาดสองร้อยกรัมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคนเออก็เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลย อยากรู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแต่เท่าที่เราดูในคลิปอะเขาดูถุงใหญ่นะเออ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยสองร้อยกรัมมันจะถุงใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าหนังไก่เขาอาจจะแบบว่า มันเบาหรือเปล่าก็เลยได้ปริมาณเยอะไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจเออเราเราก็จะมาพิสูจน์ในวันนี้แหละว่า มันจะเป็นเหมือนที่เราเห็นในคลิปหรือเปล่าอืม อ่าทุกคนแกะพร้อมกัน แต่เอาจริงเวลาแกะกล่องอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบตื่นเต้น เพราะว่าเรายังไม่เห็นของไง เออเราก็ไม่รู้ว่าแบบ จะออกมาเหมือนที่เราเห็นหรือเปล่านะ ที่เขาแบบรีวิวรีวิวกันอย่างเงี้ยโอ้ย อ่ะทุกคนแกะพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ทุกคน นี่ แต่เขาคว่ำหน้าอยู่ <laughs> จะเป็นแบบคว่ำอยู่ เพราะฉะนั้นพลิก โอ้ย ทุกคน สองถุง เฮ้ย เก็บกล่องก่อน เก็บกล่องก่อน เฮ้ย ถุงใหญ่ ถุงใหญ่เหมือนที่เราเห็นในที่เขารีวิวเลย สำหรับหนังไก่กรอบนี้นะคะ ที่เราซื้อมาเป็นของตากรอบหรอยนะทุกคน นี่ เห็นเขารีวิวกันเยอะมาก โอ้ แล้วหนังไก่กรอบเนี่ย คือ เราอะเห็นว่ามีรสชาติเยอะมาก เยอะแบบ โอ้โห จนแบบ เฮ้ย เราจะสั่งซื้อรสอะไรดี สุดท้ายแล้วเราก็เลยสั่งซื้อรสชีส แล้วก็รสบาร์บีคิวมาทุกคน แล้วสองร้อยกรัมได้เยอะ เยอะเกิน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู นี่ อันนี้คือถุงนะทุกคน เฮ้ยมันดูน่ากินน่ะ นี่นะทุกคน หนังไก่ original นี่ อันนี้นะ รสชีสนะทุกคน ชีส ดู ดูความแบบ ผงเขย่าเขาอะแบบ โอ้โห ดูดิ แล้วแบบ ถืออยู่อะ เนี่ย เท่านี้ เฮ้ย ไม่ ไม่ได้น้อยๆเลยนะ โอ้ย แต่น่ากินจริง กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย กลืนน้ำลายแล้ว อันนี้รส บาร์บีคิวนะทุกคนนี่ บาร์บีคิว เราดูผงแบบน่าจะแซ่บอะ โอ้ ทุกคนได้เยอะดูดิ ถึงตรงนี้นี่ โอ้ย ข้างหลังก็มีแบบเพจเขานะ อุ้ย แล้วก็ เฮ้ย เราชอบความอันนี้มากเลยอ่ะ เขาเป็นถุงซิปล็อกอะทุกคน เออ เก็บง่าย เฮ้ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาท คุ้มนะ เอาจริง เพราะว่าหนังไก่อะมันแพง ถ้าเราแบบไปซื้อมาแบบ เป็นขีดเป็นกิโลเป็นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าตามร้านขายปกติที่แบบเขาทอดขายกันเลยก็ ห้าสิบก็แบบได้ มานิดนึง เออ ก็ไม่ได้ได้เยอะนะ แต่อันนี้แบบ หนึ่งถุง เออ สอง หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาท ก็ตกถุงละ แปดสองสิบหก แปดสิบ นิดๆ เออ แล้ว โอ้ ได้เยอะนะ เอาจริง เฮ้ย เฮ้ย คือ คือตอนที่เราสั่งเราก็แอบคิดว่ามันจะถุงเล็กหรือเปล่า เพราะว่าแบบคนรีวิวเขาอาจจะดูแบบถุงใหญ่ แต่ถ้าเรามาถือจริงๆมันจะถุงเล็กแล้วแบบ อืม ก็ไม่ได้เล็กนะ อืม โอ้ย ไม่รอช้ากินดีกว่าทุกคน <laughs> กินดีกว่า เราจะเริ่มที่รส ชีสก่อนนะ ขอเขย่า ไหนๆเขาก็เป็นหนังไก่เขย่า ขอเขย่านิดนึง ที่จริงเขาฉีกได้เลยนะ แต่ว่าขอตัดดีกว่า เป็นคนแบบไม่ชอบให้ถุงแบบมันไม่สวยอะ <laughs> ขอถุงสวยนิดนึง นี่ทุกคนเขาจะมีความชิปล็อกด้วย อ่ะ เราจะเปิดละ แล้วก็ดมห่อแรกนะ ดม อุ้ยหอม โอ้ย ของใหม่ ของใหม่ ช่องเราคือแบบก่อนจะกินอะไรต้องดมก่อนตลอด เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าอะไรหอมอ่ะ มันจะอร่อย อืม อุ้ยหอม ขอเขย่าอีกรอบได้ไหม <laughs> เราอยากให้มันแบบคลุกเคล้าอ่ะ หรือเขาคลุกเคล้ามาดีละ อ่ะ อุ้ยทุกคนแล้วดูข้างในให้ดู นี่ เฮ้ยชิ้นใหญ่มาก เป็นหนังไก่ที่ชิ้นใหญ่มาก แล้วแบบ แกได้เยอะอะเท่านี้อะ ชิม เป็นรูอะไรเนี่ย อ่า ชิ้นนี้ นี่นะทุกคนโอนดูดู น่ากินป่ะ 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 ชิม กรอบมาก เฮ้ย อืม อืม เฮ้ย เฮ้ย อร่อย เฮ้ย กรอบมากแล้วก็อร่อย เฮ้ย ดีใจที่ซื้อรสชีสมา เพราะว่า แม่จะได้กินด้วย เพราะว่าคุณแม่กินอะไรที่แบบว่า ไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ เออ แล้วอันนี้คือ เฮ้ย เลิศมากเลยอ่ะ คือเขาไม่ได้เผ็ดอ่ะทุกคน อืม เป็นหนังไก่กรอบที่กรอบมาก เฮ้ย มันอร่อย อืม อร่อยปิดไว้ก่อน กลัวมันไม่กรอบ ต้องรีบปิด <laughs> นี่ มีชีสบล็อกเรียบร้อย กันลมเข้าจ้า ไม่ได้กินหนังไก่ต้องแบบปิดเร็วๆ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ไม่กรอบ กลัว กลัวความไม่กรอบ อ่ะ ต่อไปรสบาร์บีคิวนะทุกคน รสบาร์บีคิว เขย่าก่อนแป๊บนึง อ่ะ อุ้ย แต่สีแซ่บนะ บาร์บีคิวอ่ะ ก่อนอื่นดม <laughs> อืม เอ้ย ได้กลิ่นผงบาร์บีคิว อืม โอ้ แล้วทุกคนดูผง นี่ น่ากินไหม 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 เห็นปะ นี่ อุ้ย แล้วชิ้นใหญ่มากทุกคน โอ้ ชิ้นใหญ่มาก จะหยิบมาสักชิ้นหนึ่ง ว้าว ชิ้นนี้เลย ทุกคนดูสี นี่ ทุกคนดูสี ว้าว ว้าว น่ากินอ่ะ โอ้ย อืม กรอบมาก เฮ้ย อร่อย อืม ตัวนี้อร่อย อืม อืม ทุกคน เอาจริงนะ กินเล่น ดูซีรีส์ เพลินอะ โคตรเพลินเลย แล้วรสนี้คืออร่อย คือเขาไม่ได้แบบเผ็ดมากนะ แต่เป็นแบบผงนัวที่แบบมันนัวนัวอะ เออ มันอร่อยอะทุกคน อันเนี้ย เออ เฮ้ย อร่อยอะ อืม เออ จริงเราชอบความกรอบมาก อืม ให้เยอะด้วยอะ ปิดก่อน ปิดก่อน <laughs> ปิดก่อน ปิดก่อน ก็สำหรับหนังไก่เขย่านะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท คือโอเคมาก ถ้าใครดูช่องของเรานะ เราจะมีคอนเซปต์ที่แบบว่าของที่เราซื้อมาคุ้มราคาไหม ได้เยอะไหม อร่อยไหม ซึ่งอันนี้คือครบเลย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท เราได้เยอะขนาดนี้ คุ้ม ได้เยอะ อร่อยด้วย ทุกคน เราชอบความกรอบมาก คือเอาจริงๆอะ ถ้าเราอะกินขนมอะไรอย่างอื่นที่แบบว่าเขาจะมีผงแบบบาร์บีคิว ผงชีสอะไรอย่างเงี้ย เราก็กินมาเยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเออผงเขาก็มันจะมีความแบบคล้ายๆกันอยู่ละ ก็เลยแบบโอเค เราเราก็รู้สึกว่าเออ มันจะเป็นรสประมาณนี้แหละ แต่ว่าความหนังไก่แล้วมันกรอบมากๆเนี่ย เฮ้ย เรารู้สึกแบบเรา Amazing นะ เราชอบ เราชอบความกรอบที่กรอบมาก ถ้าใครดูคลิปอยู่ก็คงจะได้ยินเสียง แล้วคือเขาไม่ได้เหนียว ไม่ได้แบบแข็งอะ แบบเขาไม่ได้กัดยากอะทุกคน เขาแบบกรึกเข้าไปก็คือกัดได้เลย คือมันกรอบมากจนแบบกัดง่ายอะ เรารู้สึกแบบชอบ เพราะว่าหนังไก่บางเจ้าอะ เขาก็จะแบบมีความแบบเหนียวๆนิดนึง หรือว่าแข็งๆนิดนึงอะไรเงี้ย เออ แต่อันนี้ทำมาดี เฮ้ย รู้สึกโอเคเลยอะ รู้สึกโอเคมาก มาก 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 ชอบ ใครนะคะที่อยากซื้อนะคะ ก็ตามไปซื้อกันได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวบุมบิมนะคะ จะแปะพิกัดลิงก์ร้านที่บุมบิมซื้อนะ เอาไว้ใต้คลิปนะ ใครอยากซื้อก็ตามไปซื้อกันได้เลยค่ะ ก็ทางร้านเขาเหมือนเขาจะมีขายเป็นกระปุกด้วยนะ สองร้อยกว่าบาท กระปุกใหญ่เลย เออ ก็น่าซื้อเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าเออ เนี่ย กินติดใจก็อาจจะไปซื้อมาเพิ่ม คือมันน่ากินทุกคน มันน่ากิน อืม แล้วก็มันก็อร่อย อยากชิมรสอื่นด้วย เพราะว่ามีรสเยอะมาก บาร์บีคิว ปาปริก้า อะไรไม่รู้สาหร่าย น่าจะมีมั้ง เออ น่าจะมี คือเขามีรสเยอะมากจนเรารู้สึกว่าเราไม่รู้จะเลือกอะไร เราก็เลยเลือกที่เราชอบที่สุด ที่น่าจะชอบที่สุดอะ ก็คือชีสกับบาร์บีคิว แล้วก็แบบอร่อย กรอบหรอยอร่อยเออเออทุกคนก็ถ้าใครอยากซื้อก็ตามไปซื้อกันได้นะคะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะบุมบิมก็จะขอพอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน คือคอมพิวละจะไปกินต่อแล้วก็จะไปถ่ายคลิปอื่นต่อด้วยแล้วก็จะเอาอันนี้ไปกินด้วยทุกคน ก็ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปการรีวิวของบูมบิมนะคะอยากให้บูมบิมนะคะรีวิวของแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะอยากเป็นกำลังใจให้กับบูมบิมเนาะก็ฝากทุกคนนะคะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมบิมด้วยนะคะเราจะได้มาพบเจอกันแบบนี้บ่อยๆแล้วก็มาเมากันบ่อยๆนะทุกคน ก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ดูจนจบคลิปขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ช่องของบูมบีมนะคะเราจะอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะมาเดากันว่าคลิปต่อๆไปบูมบีมจะสรรหาของกินอะไรมารีวิวอีกใครนะคะที่เอ่อรู้สึกเบื่ออาหารอยากไม่รู้จะกินอะไรก็มาดูช่องของบูมบีมได้นะคะบูมบีมก็จะไปหาของที่น่ากินน่ากินมารีวิวอีกเรื่อยๆค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย